สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ อาจารย์นิวจากช่อง Queen of Cup by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะทำคลิปสำหรับทั้งปีหก เอ่อ ปี หกสี่ ทั้งปีเลยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เช่นเคยค่ะ ดูดู อ่า วันเดือนปีเกิดเช็คได้ที่ใต้คลิปนะคะ ก็การดูดวงเป็นการดูดวงโดยภาพรวมนะ มันจะมีความคลาดเคลื่อนบ้าง อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงชะตาพื้นฐานของแต่ละคนเนาะ แต่อันนี้จะเป็นภาพรวมที่น่าจะเกิดขึ้น จะได้เอาไว้ระมัดระวังในเดือนถัดไปเนาะ โอเค เดือนนี้นะคะ คร่าวๆ ขอดูก่อนว่าน่าจะมีอะไรที่จะ เอิ่ม สิ่งที่เห็น overall นะคะ ในเดือนนี้ ชาวราศีกุมภ์ จะมีปัญหาในกับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ขัดผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะ คุณอาจจะเจอความไม่ค่อยยุติธรรมในเดือนนี้ แล้วก็เท่าที่ดูในตัวของชาวราศีกุมเองเดือนนี้นะคะ เอ่อ ได้ไพ่เจ้าชะตาเป็นไพ่ The High Priestess ซึ่ง High Priestess หมายถึงว่า อ่า มัน มันหมายถึงทั้งการที่มีไอเดีย creation มี creative อะไรขึ้นมามากมาย แต่มันก็ยังหมายความว่าเดือนนี้อาการวิงเวียงวินวินไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยงอแงอารมณ์เสียประมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ไพ่ข้างๆของคุณคุณได้ The Devil แล้วก็ Page of Cups ไพ่บอกว่าเดือนนี้คุณจะมีปัญหาหลายๆอย่างเกี่ยวกับทั้งเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ลูกน้องในที่บังคับบัญชาหรือว่า เอ่อคนที่อายุเด็กกว่านะ ไพ่บอกอีกว่า ให้ระวังความอยุติธรรมบางอย่าง หรือว่าคุณอาจจะต้องเจอเล่ห์เหลี่ยมของคนเหล่านี้ของเพื่อนร่วมงานทำให้คุณรู้สึกแย่หรือ เอิ่ม ทุกคนทำแบบนี้หมดแล้วคุณรู้สึกว่ามัน มันเจอ เจอความไม่ถูกต้องที่คุณ ที่ทุกคนเข้า ที่ทุกคนยอมรับ แล้วอีกอย่างหนึ่งไพ่บอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่เดือนนี้ได้อยู่ไพ่ทางใต้ เอิ่ม เขา เขาชื่นชมคุณนะ เพียงแต่เดือนนี้เขาจะไม่ค่อยสนใจอะไร เขามองดูอยู่ห่างๆ ก็ดูว่าคุณจะผ่านไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย จะไม่เข้า ไม่ยื่นมือเข้ามาช่วย แต่ว่าเกิดอะไร เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาเห็นนะ แต่ทำเป็นหลับหูหลับตาไม่สนใจ ดังนั้นเดือนนี้คุณก็จะเจอปัญหากับเพื่อนร่วมงาน คือเด็กๆที่ เอ่อ อาจจะเอาแต่ใจตัวเอง หรือว่าทำให้งานของเราพัง หรือบางคนไปรับอะไรรับปากใครมาทำให้เราต้องมาตามแก้ปัญหานะคะ พร้อมกับเพื่อนร่วมงานที่อาจจะพูดถึงผลประโยชน์ เอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เอิ่ม เดือนนี้ยัง ยังมีไพ่บอกว่าเรื่องการงานให้ระวังการเปลี่ยนแปลงอะไรโดยฉับพลันด้วย มีโอกาสที่จะตกลงกันแล้ว แต่ว่าช่วงประมาณช่วงแรกๆตกลงกันแล้ว แต่ช่วงกลางเดือนเนี่ยอาจจะมีปัญหาต้องมาเปลี่ยนแผนทั้งหมด แล้วก็กลายเป็นว่าเอ่อทุกคนก็โยนมาถ้าทำไม่ได้คือเรารับผิดชอบทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรานะคะ อีกอย่างหนึ่ง เดือนนี้ไหนขอดูอีกที โอเค เอ่อสำหรับคนอันนี้คือเป็นเรื่อง เรื่องการงานโดยทั่วไปขอเสริมสำหรับคนที่ทำงาน เดือนนี้ไพ่บอกว่ามีโอกาสด้วย นอกเหนือจากเรื่องการงานโดยทั่วไปแบบนี้แล้วนะคะ ชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านภาษาหรือว่าทำงานเกี่ยวกับคนต่างชาติ หรือเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษาเข้ามาที่จะเอามาปรับปรุงในหน้าที่การงานของเรานะคะ น่าถามว่าชอบไหมก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่า เออ เราอาจจะไม่ได้ชอบ แต่ว่าพอไปพอไปเรียนพอไปศึกษาแล้วรู้สึกว่าเออมันดีมันได้ใช้จริงๆนี่ก็เป็นประโยชน์กับตัวเอง แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานโดยทำงานธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะ ไพ่บอกอีกว่าเดือนนี้ ช่วงต้นช่วงช่วงต้นเดือนมันอาจจะแผ่วๆไปหน่อย แต่ว่าช่วงปลายเดือนเนี่ยคุณจะได้โอกาสค่อนข้างดีนะคะ จะเป็นเรียกว่าผลงานสินค้าติดตลาดเข้ามาเลยแหละ เอ่อเดือนนี้แต่ช่วง ต้องบอกว่ายังไงอ่ะมันมีความย้อนแย้งอยู่อย่างหนึ่งชื่อเสียงมาการงานมานะคะมีคนเป็นที่รู้จักของคนอื่นๆเริ่มมีลูกค้าเข้ามาแต่ว่ายอดสั่งอะไรเงี้ยยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยกระเตื้องธุรกิจมันยังไปได้ไม่ค่อยไม่ไม่เหมือนอย่างที่มันดังอ่ะมันดังแต่มันยังไม่ค่อยมีโอกาส มันดังแต่มันขายไม่ค่อยออกต้องบอกว่าประมาณนี้นะคะก็ต้องรอดูเพราะสถานการณ์หลายๆอย่างไม่ใช่แค่กับตัวเราแต่สถานการณ์รอบตัวของเราทำให้มันยังไม่ค่อยไปไหนมาไหนแต่ถามว่ามีคนรู้จักไหมรู้จักดีแล้วก็เรียกว่าชื่อ สินค้าหรือว่าชื่อบริษัทของเราเป็นที่รู้จักแล้วก็หลายๆคนชื่นชอบนะคะเพียงแต่ยังไม่มีโอกาสเข้ามาได้ ใช้บริการของเราอย่างจริงจังต้องรอจังหวะอีกนิดนึง แต่เรียกว่าโอเคไปได้สวยแหละ ทีนี้ในเรื่องการเงินนะคะเอ่อ เดี๋ยวนะเราเห็นอีกอย่างหนึ่งหลายๆคนอยากอยากพักมีคนรู้สึกเบื่อเพื่อนร่วมงานจนถึงขั้นอยากจะลาออกหรือว่าอยากพักร้อนแบบไม่ต้องเจอใครเลยสักพักอยากไปตากอากาศอยากไปทะเลแบบอย่ามายุ่งกับฉันอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าเท่าที่ดูพอหายเหนื่อยหายงอนคุณคิดอะไรแล้วคุณก็จะกลับมาสู้ใหม่เหมือนเดิมเดือนนี้มีหลายคนพยายามที่จะมาวัดรอยเท้านะ ทีนี้สำหรับนักน้องๆนักเรียนนักศึกษาเอ่อเดือนนี้ให้ระวัง ให้ระวังว่าถ้าเกิดว่าตัวคุณ นั้น Two of Pentacles King of Swords เจองานหนักค่ะค่อนข้างหนักเลยพอสมควรแล้วก็เครียดตรงไหนตรงที่เหมือนจะเข้าใจเรียนไปแล้วเหมือนจะเข้าใจเหมือนจะทำได้มันเฮ้ยมันผ่านมาแล้วแล้วก็เวลาอยู่ในห้องหรือว่าไปอธิบายให้คนอื่นฟังเนี่ยเข้าใจแต่พอต้องมาทำข้อสอบหรือมาเรียนด้วยตัวเองมันจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูกงงๆนะคะแต่ถามว่าถ้าเกิดเป็นช่วงต้นเดือนเนี่ยคุณจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงประมาณกลางๆเดือนเป็นต้นไปหลังวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปจะเริ่มถ้ามีสอบช่วงนั้นไพ่บอกว่าจะมีโอกาสโชคดีนะคะทำได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยแหละแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Temperance ขึ้นอยู่ความขยันของเราช่วงไหนขยันมากคุณเข้าใจมากช่วงไหน เบื่อเบื่อคุณก็ทิ้งเลยอะไรเงี้ยมันก็จะมีอารมณ์ฉันอยากเรียนบางวันมานั่งคุยกับตัวเองแล้วว่าฉันจะต้องทำให้ได้ก็ขยันบางวันพอแล้วเหนื่อยแล้วฉันจะปล่อยมันฉันก็ไม่ไม่สนใจอะไรเลย ที่เรื่องการเงินเท่าที่เราดูในไพ่ตอนนี้ไพ่เล็กๆขึ้นนะคะมีโอกาสที่ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะไม่ค่อยมีเงินอื่นๆเข้ามาเลยคุณจะมีโอกาส เรียกว่า The Hermit เงินไม่ค่อยเข้ามือ Seven of Cups ยังอยากใช้มีของที่อยากใช้จ่ายเยอะแยะเลย King of Cups เปย์อีกต่างหากไปอีกต่างหากนะคะดังนั้นไพ่บอกว่าเดือนนี้มีโอกาสที่เงินน่ะรายจ่ายเท่าเดิมแต่ว่าคุณอาจจะต้องมีมีเกณฑ์ที่ต้องใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเพื่ออะไรเพื่อความสุขสบายใจของตัวเองแล้วก็สุขความสุขของคนรอบข้างเหมือนเอาหน้าประมาณนึงคือเอาหน้าด้วยแล้วก็มันเป็นเกณฑ์ที่คุณต้องจ่ายถามว่าขัดสนไหมเดือนนี้ไม่ได้ขัดสนแต่มันก็ต้องหมุนเงินเป็นประมาณนึงแต่อย่างที่บอกนะคะเจ้าบุญทุ่มใครมาถามก็จะบอกจะบอกว่าไม่มีเงินก็ไม่ได้อะคือหน้าใหญ่ใจโตประมาณนึงนะเดือนนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าเงินเท่าเดิมแต่รายจ่ายเยอะขึ้นเป็นรายจ่ายที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่แต่เป็นสิ่งที่อยากอยากจ่ายอยากทำอยากโชว์คนอื่นว่ามีก็นะเพื่อความสุขสบายใจหลายๆอย่างหรือบางคนอาจจะเสียเงินไปกับเรื่องความสวยความงามหรือเอ่ออยากไปถ่ายรูปสตอรี่ลง ไอ จี ร้านนู้นร้านนี้อะไรเงี้ยก็ต้องยอมควักออกไปเพื่อความกิ๊บเก๋สนุกสนานเพื่อ จะได้เท่าจะได้ทันคนอื่นอะไรประมาณนี้เอาล่ะทีนี้ สุขภาพนะคะ สุขภาพชาวราศีกุมเท่าที่ดูเท่าที่เราเห็นเรื่อยๆให้ระวังโรคที่ มีประจำตัวอยู่แล้วอากาศพออากาศเปลี่ยนแล้วอาจจะทำให้โรคมันกำเริบขึ้นมาได้อย่าอยู่ในที่ชื้นๆมากนะคะแล้วก็ให้ระวังอาหารการกินแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเกิดมันมีแอลกอฮอล์ตรงนั้นให้ระวังเลยมันจะเป็นกระตุ้นได้แต่เท่าที่ดูเดือนนี้นะคะ Hermit ขึ้นมาอีกแล้ว Seven of Swords Ace of Pentacles ก็ ถามว่าแข็งแรงดีไหมก็มีน้ำมูกไหลเห็นนะมันอยู่ที่เย็นๆอย่างเงี้ยก็ใครที่นอนแอร์เยอะๆก็ให้ระมัดระวังนิดนึงแล้วก็แต่ว่าป่วยไหมก็ไม่ป่วยนะพอเหมือนคุณอาการไม่ค่อยดีคุณก็จะมาบำรุงตัวเองมันก็จะดีขึ้นแต่ว่าช่วงไหนรู้สึกว่าตัวเองดีคุณก็จะปล่อยปละละเลยตัวเองดังนั้นมันก็ไปป่วยเป็นๆหายๆให้ระวังไข้พวกหวัดพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้ำน้ำมูกหรือว่าการอยู่ในที่เย็นๆชื้นๆจะทำให้ร่างกายป่วยง่าย แต่เท่าที่แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเนาะทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างค่ะความรักก็เช่นเคยเราก็มีทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ เอาล่ะ เรามาดูที่คนโสดกันก่อน ชาวราศีกุมที่โสดแบบสนิทจริงๆ คุณได้ไพ่ใบแรกของคุณคือไพ่ Temperance Death แล้วก็ Eight of Cups อืม คนโสดรู้สึกบางวันก็อยากมีเดือนที่แล้วน่าจะอยากอยากจะมีแฟนหรือว่ามีโอกาสได้ไปเจอคนหรือแฟนเก่าหรือมีใครสักคนเข้ามาคุยด้วยอะไรเงี้ย แต่เดือนเนี้ยคุณรู้สึกว่าพอแล้วเดินหน้าไปหาเดฟไม่เอาแล้วนะคะ ดังนั้นเดือนนี้หันหลังให้กับทุกอย่างเลย รู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งไม่อยากจะมีแฟนไม่อยากจะคุยเรื่องนี้ ชาวราศีกุมรู้สึกว่า เอ่อ เรียกว่าวางไปเลยอะไม่เอาแล้ว ต่อให้มีใครมาจีบก็ปิดประตูแล้วอะไรเงี้ยนะคะ คุณรู้สึกว่าหนึ่งคุณอาจจะมองว่าเท่าที่เราดูนะหนึ่งคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองไม่พร้อมที่จะมีความรัก ยังมีอาการที่แบบอารมณ์บางวัน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ บางวันก็อารมณ์ดี บางวันก็อารมณ์ไม่ดี แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมนะคะ รู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมที่จะสละที่จะไปอยู่ที่จะมีแฟนประมาณนี้ ก็เลยอ่ะอยู่คนเดียวก็ได้ดีกว่า รู้สึกสุขสบายใจ เดินออกมาแล้วก็ไม่ต้อง ไม่ไม่อยากให้ใครมาพูดเลยว่าหาแฟนให้อะไรเงี้ย เพื่อนก็อยากพยายามหาให้ แต่ก็แบบชัดเจนมากไม่เอาไม่เอาประมาณนี้ ส่วนคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว แต่ยังไม่ใช่แฟน คุยกันเรื่อยๆ ไพ่ใบแรกที่คุณได้คือ King of Cups ไพ่ใบที่สองคือ โอ้ The The Empress นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune ความสัมพันธ์ยังไปได้เรื่อยๆค่ะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็เขาเรียกว่ามันอาจจะช้าๆหน่อย คุณผู้ชาย ถ้าเกิดคุณชาวราศีกุมที่เป็นผู้ชาย อีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเข้ามาดูแลคุณนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะ ทำตัว เอ่อ ไม่ค่อยเหมือนแฟนหรอก เหมือนพี่สาว อะไรอย่างนี้มากกว่า ก็เรื่อยๆนะคะ คุณเองก็ยังลังเลอยู่ เอ๊ะ แบบนี้ดีหรือเปล่า จะตกลงเป็นแฟนไหม หรือว่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณก็ยังจะมีความถามตรงนี้อยู่ ส่วนถ้าเกิดชาวราศีกุมที่เป็นผู้หญิงนะคะ กับคนคุยคุณจะเข้าไปดูจู้จี้จุกจิกกับเขาประมาณหนึ่ง อยากจะใส่ใจดูแล อยากจะเริ่มไปกำกับเขาทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย อ่า เหมือนแบบสัญชาตญาณคุณจะรู้สึกว่าผู้ชายทำตัวไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยรู้อะไร เราอยากจะเข้าไปจัดการให้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ความสัมพันธ์ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่มันก็ยังมีอีโก้อยู่ เพราะแต่ละฝ่ายเนี่ยทั้งคิงและควีนขึ้นมา แต่ละฝ่ายก็ยังรู้สึกว่าแบบ ฉันมีดีน่ะ ฉันรู้ว่าฉันควรจะทำอะไรยังไง แล้วก็มีฟอร์ม ยังคงมีฟอร์มอยู่สำหรับคนคุยนะคะ แล้วก็คุณได้ Wheel of Fortune ก็ เป็นมามาหายหายอ่ะ บางวันก็บางวันก็รู้สึกว่าดีความสัมพันธ์มันก้าวหน้าไปได้ด้วยดี ด้วยส่วนมากมันจะก้าวหน้าไปค่อนข้างดีนะคะ แต่ก็มีบางวันที่คุณอยากจะค่อยๆถอยออกมาแล้วมานั่งทบทวนตัวเองว่าเอ๊ะจะไปต่อดีไหม แต่เราเห็นแล้วล่ะคุณก็ในขณะที่คิดเนี่ยคุณก็เดินเดินหน้าไปเรื่อยๆแล้วนะคะ เราเห็นว่าความสัมพันธ์ไปพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะ ส่วนคนที่มี มีเลิกลากันไปแล้ว แล้วก็รอใครบางคนกลับมาอยู่มาดูเดือนนี้ คุณได้ไพ่ใบแรกคืออ่ะ Two of Wands มีโอกาสนะคะ เป็นไพ่การติดต่อสื่อสาร The Magician นี่ก็ติดต่อสื่อสาร และใบสุดท้ายคือ Eight of Wands มีโอกาสได้กลับมาคุยกันค่ะ คุณจะได้ ข้อมูลของเขาหรือว่าได้เจอหน้ากันจริงๆเลย จากการที่เพื่อนเพื่อนฝูงหรือว่าเจอกันโดยอาจจะเป็นไม่ได้ตั้งใจเจอหรือว่าเพื่อน ไปมันมีสาเหตุมาจากเพื่อนอะไรเงี้ยพามาเจอหรือว่าไปกับเพื่อนแล้วเอาบังเอิญเจอกันเงี้ยจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกันถูกคอมากขึ้นเรื่อยๆแต่ถามว่าจะได้มากลับมาคบกันไหม มันมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมาคุยมาคบมาคุยกัน แต่ว่ามันต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะแปดไม้เท้าและ Magician ความหมายถึงคำพูดที่ดูดี แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบแผนแบบเชื่อถือได้สักเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันยังอยู่ในพื้นฐานที่แบบเหมือนมาเริ่มต้นแล้วคุยกันคลิก กลับมาคุยกันก็ยังคุยกันได้ดีอยู่ แต่ว่ามันจะพัฒนาไปได้แค่ไหนนี่ยังไม่มีจังหวะประมาณนั้น ช่วงประมาณจริงๆจังหวะดีตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ข้อมูลได้คุย ถ้าไม่เจอหน้าก็จะได้คุยผ่านข้อความอะไรบางอย่างโอเคเลย ส่วนคนมีคู่นะคะ ชาวราศีกุมที่มีคู่ในเดือนนี้คุณได้ไพ่ Nine of Pentacles Ten of Swords แล้วก็ Ace of Wands เอ่อไพ่บอกว่า คนมีคู่เหนื่อยจังทั้งจากงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้คนรักสักเท่าไหร่ ดังนั้นคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยเหนื่อยกับความสัมพันธ์ต้องมาประคองนะคะ ช่วงต้นเดือนคุณอาจจะใช้วิธีการอย่างนี้พอไม่มีเวลาแล้วใช้วิธีการเปย์แทน หรือว่าให้ของขวัญหรือพาไปกินอะไรเงี้ยพาไปหรูๆแล้วก็ทิ้งเข้าไปสักพักประมาณนึง ไม่ค่อยมีเวลาให้นะ แต่ว่ามีก็จะใช้วิธีการอย่างที่บอกเปย์แทนนะคะ ใส่ใจใช้ใช้เงินใช้เงินใช้ของมาดูแลแทน เดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าความรักมันเหนื่อยจังเลย แล้วก็มีเรื่องให้เครียดปวดหัวค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าปลายเดือนจะเคลียร์กันได้ ช่วงกลางเดือนถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องเอ่อถ้าทะเลาะกันอยู่พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ มันไม่ทะเลาะกันมากกว่าเดิม แต่มันจะทำบั่นทอนความรู้สึกของทั้งคู่ แต่ถ้าจะเคลียร์กันขอให้เคลียร์ช่วงประมาณปลายเดือนจังหวะค่อนข้างดีได้ไพ่ไม้เท้าขึ้นมาคำพูดจะเอ่อ จะช่วยเหลือเราได้ จะ พาเราไปในทิศทางที่ดี แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยมันมีความสดใสสดชื่นเหมือนเหมือนพักฟื้นเหมือนปรับทุกอย่างได้แล้ว แล้วก็จะกลับมาเคลียร์เคลียร์กันได้ ช่วงกลางเดือนให้ระมัดระวังคำพูดอย่าไปทะเลาะกัน ถ้าเขาไม่ทะเลาะด้วยไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยฉันชนะเปล่าเขาหมดแรงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราเองก็จะหมดแรงและบั่นทอนไปเหมือนกันความสัมพันธ์อาจจะช่วงกลางๆเดือนประคองดีๆนะคะเพราะว่ามีหลายๆคนถึงขั้นคิดว่าอยากจะเลิกเลยซะทีเดียวประมาณนี้แล้วก็ให้ระวังมันจะมีบางคู่ที่เหมือนคนที่บ้านหรือผู้ใหญ่เนี่ยไม่ค่อยเห็นดีเห็นงามในการคบหากันไม่ค่อยชอบก็เลยกลายเป็นเรื่องบั่นทอนสำหรับตัวเองแล้วก็หลายคนที่กำลังอยากจะเลิกอยู่ไพ่บอกว่ามันยัง มันยังคาราคาซังอะอยากเลิกแต่มันก็ยังเลิกไม่ขาดมันยังมีเรื่องที่ต้องกลับมาคุยกันอยู่แต่พอมาคุยกันทีไรก็เหนื่อยดังนั้นถ้าเป็นไปได้ลองไปคุยกันช่วงประมาณปลายปลายเดือนนะคะช่วงต้นเดือนขอให้หาความสุขสำราญสำหรับตัวเองแล้วกลางกลางเดือนพักผ่อนเนาะ ทีนี้มาดูในสถานการณ์ของมือที่สาม สถานการณ์ของมือที่สามเป็นยังไงบ้างโอ้โหก็ยังหนักอยู่นะคะ The Moon Nine of Wands แล้วก็ Ace of Pentacles ไพ่บอกว่ามันยังไม่จบง่ายๆหรอกเรื่องนี้มันยังมีใครบางคนที่พยายามยื้อแล้วก็ทำอะไรโอ้ด้วยเล่ห์ทั้งแบบทุกอย่างเลยอะทั้งเล่ห์กลทั้งโกหกทั้งไปบูชาไปบนไปไหว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะความรักมันเดินนี้มันขมึงตึงเครียดต่างฝ่ายต่างพยายามแย่งชิงกันยังจังหวะลงตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังเลิกรากันไม่ได้จะบอกว่าเลิกเลยก็ยังไม่ได้ก็ยังคงพยายามแย่งชิงกันอยู่นะคะก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังต้องใช้คำพูดโกหกนี่ไง High Priestess ยังอยู่อ่ะคือมันยังหลงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันตัดใจไม่ได้อ่ะฉันจะเอาคนของฉันคืนดังนั้นเดือนนี้ก็ มีการใช้ ใช้อะไรหลายๆอย่างใช้ กลวิธีหลากหลายในการที่จะมาแย่งชิงสู้รบปรบมือแล้วคนกลางเป็นยังไง คนกลางก็ยังรู้สึกสบายๆนะคะเขายังรู้สึกว่าเขาเอาอยู่รับได้เขาเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนมีความสำเขาได้รับความสำคัญนะเออ อืมก็จะประมาณนี้ดังนั้นเดือนนี้เป็นเดือนเขาเรียกว่าเป็นเดือนที่แย่งชิงอยากพักแต่ยังพักไม่ได้เหนื่อยมีความรู้สึกว่าวางมือเมื่อไหร่เนี่ยเขาต้องหายไปแน่ๆเลยก็ลองถามตัวเองดูว่าพอใจไหมคือมันนี้มันเป็นต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะแนวทางสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่ว่าคุณจะการตัดสินใจทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราคุณพอใจกับความสัมพันธ์นี้แค่ไหนถึงแม้ดวงบอกว่าเฮ้ยเลิกไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าฉันจะเลิก ก็ไม่มีใครทำอะไรคุณได้นะคะเพราะว่าดวงมันแค่เป็นส่วนประกอบสิ่งหลักๆเลยคือการตัดสินใจของตัวเองเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะโอเคทีนี้มาดูว่าเดือนนี้ไพ่จะแนะนำอะไร ได้เหมือนของราศีที่แล้วเลย be patient นะคะอดทนทุกอย่างมันเป็นของเราถ้ามันเป็นของเราเนี่ยมันมีทางที่เราจะได้มาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเวลามันไม่ใช่เราก็ต้องรอคอยเห็นไหมคะมันเป็นคิวของคนอื่นอยู่เดือนนี้คิวของเราจะเป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องความรักอะไรเงี้ยคุณก็ต้องรอมันได้ทุกมันไม่ได้ทุกอย่างที่คุณต้องการภายในครั้งเดียวแล้วก็มันไม่ได้พร้อมกันทุกคนนะทุกคนมีมีจังหวะของตัวเอง Take bite size step เห็นไหมคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ธุรกิจบางอย่างหรืออะไรที่เรารอคอยเนี่ยมันมันเติบโตแหละ เดินช้าไม่ได้แปลว่าไม่ได้เดินไม่แปลว่าหยุด ไม่ได้แปลว่าล้มละลาย ไม่ได้แปลว่าหยุด มันยังไปได้เรื่อยๆ เพียงแต่ว่ามันไปอาจจะช้ากว่าคนอื่น แต่เราก็ยังเดินทางต่อไปแล้วแบบ thank God นะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไพ่บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอืมดีจังเลยที่สิ่งนี้เกิดขึ้นที่เราได้ที่ที่ทำให้เรามาเจอสิ่งนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไพ่บอกว่า don't sweat the small stuff อะไรที่มันรู้สึกว่าทำไปแล้วเหนื่อย แล้วมันไม่ได้ผลประโยชน์ของมันไม่ได้คุ้มค่าเลย ก็ไม่ต้องทำไปโฟกัสในสิ่งที่เราคิดว่าเนี่ยคืออนาคตของเรา นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเอ่อ นี่ทำนี่เป็นประตูสู่สู่อนาคตของเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าอย่าหยุดแล้วก็อะไรบางอย่างที่มันทำไปแล้วมันเกินกำลังแล้วไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลย ก็อาจจะต้องไปเลือกโฟกัสให้ถูกจุดนะคะ โอเค เดือนนี้ก็จะมีเนื้อหาอยู่ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้า แล้วก็เจอกันพร้อมกับคลิปดูดวงสำหรับทั้งปีเลยนะคะ ฝากเจอเอ่อ แล้วถ้ามีอะไรแบบไหนยังไงแม่นไม่แม่นเขียนบอกได้ข้างใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาอ่าน โอเค เจอกันเดือนหน้า สวัสดีค่ะ